สวัสดีค่ะ พบกับต่ายอีกครั้งทางเพจ Facebook และ YouTube Maehongson Creative นะคะ วันนี้ต่ายอยู่ที่หมู่บ้านผาบ่องค่ะ ซึ่งวันนี้ต่ายจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมการอบรมการทำปีกนกกิ่งกะหร่าค่ะ ซึ่งจัดโดยศูนย์ไทใหญ่ศึกษา วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน และมีพ่อครูส่างคำ จางยอด เป็นวิทยากรค่ะ เดี๋ยวต่ายจะพาไปดูนะคะ ว่าบรรยากาศการทำกิจกรรมจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ ในระหว่างวันที่ 28 ถึง 31 มีนาคม 2564 ณ ชุมชนไทใหญ่ทาวน์ผาบ่อง ศูนย์ไทใหญ่ศึกษา วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน อบรมทำปีกนกกิ่งกะหร่า สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ต่อยอดด้านอาชีพและส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่ออนุรักษ์ ฟื้นฟู ส่งเสริม และสืบสานศิลปวัฒนธรรมชาติพันธุ์แห่งเมืองแม่ฮ่องสอน รวมทั้งเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว พัฒนาคน สังคม ให้เกิดรายได้บนฐานวัฒนธรรม ซึ่งนายอมร ศรีตระกูล กำนันตำบลผาบ่อง นำสมาชิกในชุมชนที่สนใจเข้าร่วมการอบรม โดยมีวิทยากรคือ พ่อครูส่างคำ จางยอด ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำปีกนกกิ่งกะหร่า เป็นผู้อบรมให้ความรู้ในการทำปีกนกกิ่งกะหร่าในครั้งนี้ค่ะ นี่นะคะ ต่ายก็อยู่กับพ่อครูส่างคำ จางยอด ซึ่งเป็นวิทยากรในการอบรมครั้งนี้นะคะ ป้อครู မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ပေႃႈၶူးဢေႃႈ လုၵ်ႈတေဢုပ်ႇၸွမ်းပေႃႈၶူး ၵဵဝ်ႇၵပ်းၵၢၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ်ဢူပ်ရူမ်းၼႂ်းပွၵ်ႈၼႆႉဢေႃႈ ဝႃႈ ပဵၼ်ၵၢၼ်ဢူပ်ရူမ်းၵဵဝ်ႇၵပ်းဢီႈသင်ၽွင်ႈ မႃးၼႆၶႃႈ။
ဢေႃႈၶႃႈ ၵၢၼ်ဢူပ်ရူမ်း ပေႃးၵႂၢမ်းတႆးဝႃႈ ႁဝ်းဝႃႈပၢင်သွၼ်ၼႆၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ပၢင်သွၼ်ၵၢၼ်ႁဵတ်းၼူၵ်ႉ ပိၵ်ႇၼူၵ်ႉၼေႃႈ ၵၢၼ်ႁဵတ်းႁၢင်ၼူၵ်ႉ ပိၵ်ႇၼူၵ်ႉ ပွၵ်ႈၼႆႉတႄႉ ႁဝ်းႁဵတ်းၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈ ၼူၵ်ႉၵိင်ႇၵလႃႇ ပေႃးဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၼူၵ်ႉၵိၼ်ႇၼလႃႇ ၵိၼ်ႇၼလီႇ ႁၢင်မၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ဢုပၵွၼ်ႇၵၢၼ်ၸႂ်ႉမၼ်းၶႃႈ။ ၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။
ယဝ်ႉ ၵၢၼ်ဢူပ်ရူမ်းၵမ်းၼႆႉၼႆႉ မီးၵူၼ်းမႃးဢူပ်ရူမ်းလၢႆၵေႃႉၶႃႈ။
မီးယူႇ 20 ၵေႃႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ တီႈ 20 ၵေႃႉ တီႈလိူၵ်ႈမႃး တီႈႁဝ်းမႃးႁဵတ်းပၢင်သွၼ်ၼႂ်းပွၵ်ႈၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ပွၵ်ႈထီႉသွင်ၼေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်တေႃႇယွတ်ႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ပေႃးပဵၼ်ၵၢၼ်တေႃႇယွတ်ႈလႄႈ မိူဝ်ႈပၢတ်ႈပူၼ်ႉၼၼ်ႉ ႁဝ်းလႆႈဢူပ်ရူမ်းၵႂႃႇမွၵ်ႈ 5 ဝၼ်း ႁဝ်းလႆႈၼူၵ်ႉဝႆႉသီႇတူဝ်။ ၶႃႈ။ ပွၵ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉဢူပ်ရူမ်း 3 ဝၼ်း ႁဝ်းၵေႃႈယေႃႇဝၼ်းဝေႇလႃးမၼ်းလူင်းမႃးၽွင်ႈႁေ ၵမ်းၼႆႉ တီႈႁဝ်းမႃးတီႈၽႃမွင်ၼႆႉ မၼ်းၼႂ်း 20 ၵေႃႉၼႆႉ ႁဝ်းတေမႅင်ႇၼႃႈတီႈၵၼ် တေမီးပီႈဢၢႆႈၶဝ်ယူႇမွၵ်ႈႁေ ပႅတ်ႇၵေႃႉၸိူဝ်းၼႆႉ တီႈမႃးၸွႆႈဝိတ်ႉမႆႉ လဝ်မႆႉပၼ်ႁႂ်ႈၼႆ။ တႄႇမီးပီႈၼၢင်း ပီႈဢၢႆႈ ပီႈၼၢင်းၶဝ် မႄႈပႃႈၶဝ်ၵေႃႈ မႃးၸွႆႈယဵပ်ႉပၼ်မၼ်းၼႆ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းၸဵဝ်းယဝ်ႉၵႂႃႇ။ ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ တီႈမႃးတီႈဝၢၼ်ႈၽႃဝွင်ႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ပွၵ်ႈၶၢင်ႈထီႉသွင်ၼေႃႈ။ ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈၸႂ်ႉၶိင်ႇၶၢဝ်းယၢမ်းပွတ်းမႃးဢိတ်းၼိုင်ႈႁေလႄႈ ၵူၼ်းတႄႉ ၸႂ်ႉတၢင်ႇၵၼ်ၶႃႈ။ ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈတီႈလီမၢၵ်ႈလႄႈ မိူဝ်ႈၼႆႉႁဝ်းၶႃႈ တေယဝ်ႉၶႃႈၼႆႉၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်း 3 ဝၼ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။
อ๋อ พอดีว่าตอนเมื่อก่อนเนี่ย เราก็อบรมมันไปทีแล้วเนาะ ได้ทำไว้หลายตัวแล้ว ค่ะ นะ ทางชุมชนน่ะจะมีงานอยู่เป็นประจำเนาะ ทางจังหวัดเขาจะเวลาต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่หรือนักท่องเที่ยวอะไร ทางผาบ่องก็จะได้มีส่วนร่วมตลอดเนาะ ชุมชนผาบ่อง ทีเนี้ยอย่างพ่อครูส่างคำ จางยอดมาสอนมาต่อยอดให้เราเนี่ย มันก็เวลาเราทำเนี่ย เราก็ได้นกเพิ่มไว้ให้กับเด็กเยาวชนที่จะได้รำกันเนาะ ค่ะ แล้วก็เป็นการย้ำความรู้ของเราเนาะ ให้มันพัฒนาขึ้นนะ ค่ะ และถือว่าเป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงเลยให้กับชุมชนนะครับผม เพราะว่าชุมชน แม้แต่เราเวลาเราไปออกงานถึงไอ้ทางกรุงเทพฯ เชียงใหม่นะครับผม เราก็จะได้นกกิ่งกะหร่าเราเนี่ยแหละ ค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของไทยใหญ่ของเราเนาะ
ที่เราขับเคลื่อนไทใหญ่ทาวน์มาเป็นเวลา 5 ปีกว่าละ แต่ว่า ณ เวลานี้ก็คือทางวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนเนี่ยให้ความสำคัญกับไทใหญ่ทาวน์ แล้วก็มาต่อยอดในเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ครั้งนี้ก็เป็นการสืบทอดทำปีกนก ซึ่งเราเป็นการสืบสานแล้วก็ต่อยอดให้นักเรียนได้มาเรียนรู้ แล้วก็ให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชุมชนผาบ่อง แล้วก็ขอขอบคุณทางวิทยาลัยชุมชนที่ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลชุมชนผาบ่องมาโดยตลอด แล้วก็ดูว่าเราจะพัฒนาแบบไหน แล้วก็จะต้องต่อยอดไปทางทิศทางไหน ก็เราเป็นส่วนร่วมกันซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นการขับเคลื่อนไทใหญ่ทาวน์เพื่อคนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็อยากจะให้วิทยาลัยชุมชนของแม่ฮ่องสอนเนี่ยดูแลเรา แล้วก็อยู่เคียงข้างกับเรา เพื่อให้ไทใหญ่ทาวน์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม กับกิจกรรมที่ทางรายการของเราได้นำเสนอไป ต่ายหวังว่าคุณผู้ชมจะมีความประทับใจนะคะ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณศูนย์ไทใหญ่ศึกษาวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน และท่านอมร ศรีตระกูล กำนันตำบลผาบ่องนะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนรายการของเราค่ะ สุดท้ายนี้ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพจ Facebook และ YouTube Maehongson Creative ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องจากลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ